สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยมิสซี่ วันนี้เราจะใช้เสียงพากย์ทั้งคลิปเลยค่ะ มาเริ่มกันดีกว่า เราจะมาเล่าถึงการได้น้องคนหนึ่งมา น้องคนนี้จะชื่อว่าอะไรดีนะ เราเพิ่งได้เขามาไม่กี่วันเอง ยังไม่มีชื่อเลย เราเลยเรียกว่า น้อง แค่นี้แหละ อยากให้ทุกคนตั้งชื่อน้องนะ โอเค คอมเมนต์มา น้องเป็นผู้ชายนะคะ ไปดูกันเลยว่า อ่ะ เดี๋ยวนะ ไปเลย ไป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  งั้นเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อ่ะ พี่ตูนหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวมา สัก2 ปีแล้วกัน <laughs> บ๊ายบาย แทน ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการพบเจอน้อง ถ้าใครอยากเห็นน้องอีก โปรดกดไลค์ให้ถึง 5 ไลค์ด้วยเถิด 4 หรือ 5 ไลค์ก็ได้นะ เพราะไม่มีคนมาดูเลย แล้วทำไมหญิงรักหญิงทำไมถึงมีคนมาดูเยอะเกิน งั้นเดี๋ยวฉันจะพากย์หญิงรักหญิง แล้วก็ทำหญิงรักหญิงเต็มไปด้วย นี่เลยนะ ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์ของคลิปนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากบอกไว้ว่า คุณคือคนสำคัญและเป็นคนที่ดีต่อเรา เพราะถ้าเราได้ 1 ล้านซับอาจจะได้เงินมากี่ล้านไม่รู้นะ งั้นเราขอจบด้วยภาพพี่สาวสวยสวยของพี่แล้วก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม